สวัสดีครับนักเรียนป .2 นะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับในชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะครับ ทุกคนพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับ นักเรียนไปดูตัวอย่างนะครับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะครับ ป้าต้องทำงาน35วันทำไปแล้ว21วัน ป้าต้องทำงานอีกกี่วัน ถึงจะครบ35วันนะครับ นักเรียนอ่านนะครับโจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามครับถูกต้องครับ ป้าต้องทำงานอีกกี่วัน ถึงจะครบ35วันในโจทย์บอกอะไรนักเรียนครับ ครับเก่งมากครับ ป้าต้องทำงาน35วันทำไปแล้ว21วัน ตอบแล้วครับ ป้าต้องทำงานอีกกี่วันครับ ป้าต้องทำงานอีก14วันนะครับถึงจะครบ35วันนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ลูกแมวอายุ5เดือนลูกสุนัขอายุมากกว่าลูกแมว4เดือน ลูกสุนัขอายุกี่เดือน โจทย์ถามอะไรครับนักเรียน ครับ ถูกต้องเลยครับโจทย์ถามว่าลูกสุนัขอายุกี่เดือนนะครับ และโจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ โจทย์บอกว่าลูกแมวอายุ5เดือนลูกสุนัขอายุมากกว่าลูกแมว4เดือน ตอบ ลูกสุนัขอายุกี่เดือนครับ ครับมีคนตอบถูกเลยครับ ลูกสุนัขอายุ9เดือนครับถูกต้องครับเก่งมากเลยครับนักเรียน ต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไปนะครับ น้องมีอายุ7ปีพี่มีอายุมากกว่าน้อง5ปีพี่มีอายุกี่ปีครับ โจทย์ถามอะไรนักเรียนครับ โจทย์ถามอะไรนักเรียนครับ โจทย์ถามว่าพี่มีอายุกี่ปี และโจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ โจทย์บอกมาว่าอะไรครับ โจทย์บอกอะไรครับ โจทย์บอกว่าน้องมีอายุ7ปีพี่มีอายุมากกว่าน้อง5ปี และตอบครับตอบพี่มีอายุกี่ปีสรุปแล้วข้อนี้ ตอบนะครับพี่มีอายุ12ปี ครับ มีคนตอบถูกด้วย ตัวอย่างต่อไปครับ นิชาใช้เวลาออกกำลังกาย1ชั่วโมง วานีใช้เวลาออกกำลังกายมากกว่านิชา1ชั่วโมง วานีใช้เวลาออกกำลังกายกี่ชั่วโมง โจทย์ถามครับ ถามอะไรครับ ครับวานีใช้เวลาออกกำลังกายกี่ชั่วโมง โจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ นิชาใช้เวลาออกกำลังกาย1ชั่วโมงวานีใช้เวลาออกกำลังกายมากกว่านิชา1ชั่วโมง ตอบวานีใช้เวลาออกกำลังกายกี่ชั่วโมงครับ ครับเก่งมากเลยนักเรียนชั้นป .2 วานีใช้เวลาออกกำลังกาย2ชั่วโมงนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ผักกาดออกเดินทางจากบ้านเวลา 7 นาฬิกา ใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียน55นาที ผักกาดไปถึงโรงเรียนเวลาใดนะครับโจทย์ถามอะไรล่ะครับ ครับถูกต้องครับผักกาดไปถึงโรงเรียนเวลาใด และโจทย์บอกอะไรครับ ผักกาดออกเดินทางจากบ้านเวลา 7 นาฬิกาใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียน55นาที ตอบผักกาดเดินทางไปถึงโรงเรียนเวลาใดครับ ครับถูกต้องครับ ผักกาดไปถึงโรงเรียนเวลา 7:55 นาทีครับ ต่อมานะครับตาและยายออกจากบ้านเวลา 8 นาฬิกาไปถึงบ้านแม่เวลา 11.30 นาฬิกาหรือว่า 11.30 น.นะครับ ตาและยายใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาทีครับ ออกจากบ้าน 8 นาฬิกาไปถึงบ้านแม่เวลา 11:30 นาที ตาและยายใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาทีโจทย์ถามอะไรครับ ครับถูกต้องครับโจทย์ถามว่าตาและยายใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาที โจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ ครับ ตาและยายออกจากบ้านเวลา 8 นาฬิกาไปถึงบ้านแม่เวลา 11:30 นาที หรือว่า 11.30 น.นะครับ หรือว่า 11.30 นาฬิกา สรุปแล้วตากับยายใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาทีครับนักเรียน นับ 8 ไปถึงอะไรครับ ครับถูกต้องครับนับ 8 ไปถึง 11 ได้กี่ชั่วโมงครับ ครับได้3ชั่วโมง ได้เหลือกี่นาทีครับ ครับถูกต้องครับ ตอบนะครับ ตาและยายใช้เวลาในการเดินทาง3ชั่วโมง30นาทีนะครับ สรุปนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยการอ่านทำความเข้าใจปัญหาวางแผนแก้ปัญหาและหาคำตอบนะครับ ถ้านักเรียนอ่านโจทย์ไม่ได้นักเรียนก็ไม่สามารถจะทำ โจทย์ปัญหาหรือวางแผนแก้ปัญหาและหาคำตอบนะครับ อันนี้คือสรุปนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยการอ่านทำความเข้าใจปัญหาวางแผนแก้ปัญหาและหาคำตอบนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำ แบบฝึกนะครับ โดยใบงานนะครับอ้อมเริ่มทำการบ้านเวลา 18 นาฬิกา เสร็จเวลา 18 นาฬิกา 45 นาทีหรือว่า 18.45 นาฬิกานะครับอ้อมใช้เวลาในการทำการบ้านนานเท่าไหร่ โจทย์ถามอะไรนักเรียนก็ไปเขียนนะครับ โจทย์บอกอะไรนักเรียนมา ตอบได้อย่างไรนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ แม่ใช้เวลาในการทำงาน 5 ชั่วโมง ถ้าแม่เริ่มทำเวลา 9 นาฬิกา จะเสร็จเวลาใด โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรนักเรียนมา แม่ใช้เวลาทำงาน 5 ชั่วโมง ถ้าเริ่มทำเวลา 9 นาฬิกาจะเสร็จเวลาใดนะครับ โจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไร ตอบอะไรนะครับ วันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปวันนี้สวัสดีครับ